ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศ ของประเทศกัมพูชาได้ออกแถลงการปฏิเสธข่าวที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียของไทยค่ะ โดยระบุว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมค่ะ กรณีที่ไปอ้างนะคะว่าเวียดนามเนี่ยที่บอกว่าจะถมทะเลสร้างถนนเชื่อมเกาะเตียนไห่กับเกาะฟูกัวก อาจจะส่งผลกระทบต่อทางเดินเรือของกัมพูชาในโครงการคลองฟูนันเตโชค่ะ โดยในแถลงนะคะในเนื้อหานะคะที่กระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเนี่ยเขาแถลงออกมานะคะเขาบอกว่าเพื่อตอบสนองต่อการสอบถามต่อสื่อเกี่ยวกับโพสต์ล่าสุดที่มันว่อนอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยที่บอกว่าเวียดนามกำลังดำเนินการโครงการสร้างถนนข้ามทะเลที่เชื่อมระหว่างตำบลเกาะเตียนไห่จังหวัดอานซางกับเกาะฟูกัวกซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงว่าด้วยน่านน้ำประวัติศาสตร์กัมพูชาเวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และนอกจากนั้นก็ยังยืนยันค่ะว่า ได้พูดคุยกับเอกอัครราชทูตเวียดนามแล้วแล้วก็ยืนยันว่าข้อมูลที่ได้รับจากสถานทูตเวียดนามประจำพนมเปญเนี่ยเวียดนามเขาบอกมาว่าไม่มีโครงการสร้างถนนดังกล่าวที่ละเมิดข้อตกลงระหว่างสองประเทศตามที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะคะและนอกจากนั้นนะคะทางกระทรวงเนี่ยก็ยังโบยมาที่ประเทศไทยค่ะบอกว่าไอ้ข่าวที่เผยแพร่อยู่เนี้ยมันไม่เป็นความจริงมันเป็น fake news ที่เกิดมาจากประเทศไทยนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนนะคะว่าให้งดเผยแพร่ข้อมูลนะคะเพราะว่าไอ้ข้อมูลอันเป็นเท็จอันเนี้ยมันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดซึ่งจะส่งผลกระทบเชิงลบต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างราชอาณาจักรกัมพูชากับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอ่ะเขาพูดอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชมประเทศไทยเรานะคะเผยแพร่ข่าวปลอมจริงหรือเปล่านะคะทางด้านของเพจส่องเขมรค่ะก็เปิดคลิปออกมาแล้วนะคะบอกว่าข้อมูลดังกล่าวที่ประเทศไทยนำเสนอมันไม่ใช่เฟคนิวส์ซะหน่อยแต่ว่าสื่อของเวียดนามเป็นคนปล่อยออกมาเองอ้าวแล้วสื่อเวียดนามนะคะก็เป็นคนยืนยันเองค่ะว่าโครงการดังกล่าวนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เฟคนิวส์ตามที่เขมรนั้นกล่าวหาไทยค่ะ